ทำไมจึงใช้หอยสังข์ในพิธีแต่งงาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรานำเสนอเกี่ยวกับความรู้รอบตัวกันสักนิดนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาเราไปงานแต่งหรือว่างานมงคลหลายๆงาน ทำไมจึงต้องมีหอยสังข์ ตัวอย่างเช่นเวลาที่เราไปตามงานแต่งจะมีพิธีการรดน้ำสังข์เนาะ แล้วทำไมใช้หอยอื่นแทนหอยสังข์ได้ไหมนะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้องเป็นหอยสังข์ล่ะ เป็นหอยอื่นได้เปล่าวะ หรือว่าจะใช้หอยมือเสือแทนได้ไหม ค่ะ และคลิปนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหอยสังข์มาให้เพื่อนๆรับฟังกันค่ะ ค่ะ เรามักจะเห็นการใช้หอยสังข์ในงานพิธีมงคลต่างๆ เช่น พระราชพิธีราชาภิเษก ตอนที่พระมหาราชครูผู้เป็นประธานคณะพราหมณ์ได้ถวายน้ำมหาสังข์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในงานพิธีมงคลต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นในบ้านเรือนของประชาชนชาวไทยเรา เช่น งานสมรสเป็นต้น เรามักจะได้พบหอยสังข์ซึ่งเป็นภาชนะที่ใช้รดน้ำแก่ผู้บ่าวสาวนะคะ เพื่อจะให้อยู่เย็นเป็นสุข สำหรับสาเหตุที่ใช้หอยสังข์ในงานพิธีมงคลต่างๆนั้น เนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์เชื่อว่าสังข์เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีสีขาว อีกทั้งเปลือกของหอยยังเวียนขวา เมื่อเทน้ำออกมา น้ำก็จะไหลเวียนขวา อันเป็นทิศที่เป็นมงคลค่ะ แต่ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งที่ว่ามาจากเรื่องเล่าปรัมปราว่ามียักษ์อสูรสังข์ตนหนึ่ง ได้ขโมยและกลืนเอาพระเวทของพระพรหมเข้าไป แต่พระนารายณ์เป็นผู้ล้วงเอาพระเวททั้งหมดคืนมาทางปาก และสาปให้ยักษ์สังอสูรตนนั้นมีรูปร่างเป็นหอยสัง และจะต้องไปอยู่ในน้ำตลอดไป จนถึงเวลาที่มนุษย์จัดงานมงคลจึงจะจับหอยสังขึ้นมา และให้ร่วมอยู่ในพิธีด้วย ดังนั้นการประกอบพิธีมงคลใดๆ หอยสังจึงกลายเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว เพราะหอยสังเคยเป็นที่บรรจุพระเวทต่างๆครบทุกพระเวทไว้ จึงเชื่อกันว่าสิ่งที่ออกมาจากหอยสังทุกอย่างล้วนเป็นมงคล ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำสังของผู้บ่าวสาว หรือแม้แต่การทำให้เกิดเสียงก็เป็นสิริมงคลนั่นเอง นอกจากนี้แล้วเนี่ย พระนารายณ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ในแต่ละกรยังถือจักรสังและดอกบัว ซึ่งคนไทยเราก็รับธรรมเนียมดังกล่าวมาจากศาสนาพราหมณ์ คนไทยจึงมักใช้หอยสังในพิธีต่างๆ โดยเฉพาะในพิธีมงคลสมรสที่ใช้หอยสังในการรดน้ำให้กับบ่าวสาว เพราะเชื่อว่าหอยสังจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล และนำความเจริญมาสู่บ่าวสาว นอกจากนี้ในการวางศิลาฤกษ์ต่างๆ ก็มีการเป่าสังให้ได้ยินเสียง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของหอยสังนะคะ ที่นำมาประกอบพิธีมงคลต่างๆในบ้านเราค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากความรู้รอบตัว ดอท คอม นะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ